สวัสดีครับ พบกับ SAJI Tip ครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Heater อินฟราเรดกับ Heater ที่ให้ความร้อนทั่วไป มันมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาเฉลยกันให้ฟังนะครับ ถ้าพูดถึงแหล่งกำเนิดให้ความร้อน เราก็จะนึกถึง Heater เป็นอันดับแรกๆ ซึ่งจะมีขดลวดในการให้ความร้อน Heater นั้นมีหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น Heater รัดท่อ Heater แท่ง Heater ท่อกลม Heater เส้น Heater แผ่น แล้ว Heater เหล่านี้แตกต่างกับ Heater อินฟราเรดยังไงอะเหรอ อย่างแรกเลยนะครับ Heater ทั่วไปจำเป็นที่จะต้องอาศัยตัวกลางในการพาความร้อน เพื่อจะให้ความร้อนนั้นออกจากตัว Heater ตัวกลางที่ว่านั้นก็คือลมจำเป็นต้องให้ลมพาความร้อนจากตัว Heater ไปยังวัตถุที่ต้องการให้ความร้อน ถ้าหากไม่มีตัวกลางในการพาความร้อนจากตัว Heater ไปยังวัตถุ และควบคุม Heater ได้ไม่ดี Heater นั้นจะร้อนมากจนเกินไปทำให้ Heater นั้นไหม้แล้วก็เสียไปในที่สุด ส่วน Heater อินฟราเรดไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการพาความร้อนจากตัว Heater แต่ใช้วัสดุที่ทนต่อความร้อนได้สูง ก็คือเซรามิก วิธีการทำงานของ InfraredHeater ก็คือ เมื่อขดลวดทำงานจนเกิดความร้อนแล้ว จะถ่ายความร้อนไปยังเซรามิกจนให้เซรามิกร้อน เมื่อเซรามิกร้อนก็จะเกิดอินฟราเรดขึ้น ดังนั้นคุณภาพของ Heater อินฟราเรดขึ้นอยู่กับคุณภาพของเซรามิกด้วย ว่าเซรามิกนั้นมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน เซรามิกที่มีคุณภาพดีเราต้องปล่อยคลื่นอินฟราเรดได้ดี และมีความยาวคลื่นที่เหมาะสม ข้อดีของ Heater อินฟราเรด Heater อินฟราเรดนั้นมีอายุการใช้งานประมาณ 10,000 ชั่วโมง ซึ่งมีการใช้งานที่นานกว่าเมื่อเทียบกับ Heater ทั่วไป Heater อินฟราเรดนั้นทำงานโดยการแผ่รังสี แตกต่างจาก Heater ทั่วไปที่ใช้ทั้งพลังงานแสงและพลังงานความร้อน มีผลให้ประหยัดไฟถึง 30-50% สามารถให้ความร้อนแก่วัตถุได้ถึงเนื้อในของวัตถุทำให้ประหยัดเวลาในการทำงานได้ถึง 10 เท่าเลยทีเดียว และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ติดตั้งง่ายแถมบำรุงรักษาก็ง่ายด้วยครับ และที่สำคัญ InfraredHeater นั้นไม่มีเปลวไฟ มีแต่การแผ่รังสีความร้อน เพราะฉะนั้นช่วยลดอุบัติเหตุได้ด้วยครับ ทริปเพิ่มเติมนะครับ รังสีอินฟราเรดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นยาวกว่าแสงที่มองเห็นได้ โดยอยู่ในช่วง 0.76 ไมโครเมตร ถึง 1,000 ไมโครเมตร แต่ในอุตสาหกรรมจะใช้ในช่วงตั้งแต่ความยาวคลื่นสั้นจนถึง 25 ไมโครเมตรครับ ขอแนะนำ Elstein Infrared Heater มีความยาวคลื่นสุดในช่วง 2-10 ไมโครเมตร ซึ่งเป็นช่วงที่วัตถุเกือบทุกชนิดสามารถดูดซับคลื่นความร้อนได้ดี สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเข้าเว็บไซต์ sa-thai.com